เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไม่หลุดแล้วคราวนี้ ไม่หลุดแล้ว สวยๆนะ ดูตีเรือมาแล้วครับมาแล้วครับอ๋อเห็นไหมครับ สวยๆ สนุกเลยครับทุกท่าน ดูต่อครับดูต่อ รอสักครู่นะครับรอสักครู่รอสักครู่มาแน่ นี่เดี๋ยวรอสักครู่เอาดึงเอาดึงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเห็นไหม มาแน่ ขึ้นมาแน่ตัวสวยๆดูนะครับไอ้ เห็นไหมโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าใจร้อนนะ สู้ใจร้อนไม่ได้นี่นะครับ สวยๆใหญ่ๆ มีกอหญ้าอยู่ อ่ะดูต่อนะครับไปแล้วครับ อ่ะน่าจะแตะพื้นแล้วครับ ถ้าแตะพื้นนี้ไม่ติดบนกอหญ้านี่โอกาสกินสูงนะครับ นี่กอหญ้าอยู่ครับใต้ใต้เรือ รอสักครู่นะครับ เอาแล้วครับบอกแล้วโอ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหทุกคนเลย ตัวใหญ่ น้ำหนักดี น้ำหนักดีโหย โอ้โหยตัว ดู ดู นี่ปลากดเหลืองน้ำปิงนะเนี่ย โลเป็นโลเนี่ย โอ้โหผมจับเต็มมือผมเลยนะทุกท่าน โอ้ย ใหญ่ ใหญ่มาก ดูครับ สุดยอด อ่ะดูต่อนะครับทุกท่านไปแล้ว รอสักครู่นะครับ มีตัวมาแน่ไม่ต้องกลัว รอสักครู่ ดูต่อรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ บอกแล้วมีตัวมาแน่ ตัวสวยๆเห็นไหม ปลากดเหลือง อ้วนๆสวยๆอะไร นี่ ดูครับแต่ละตัว ไซส์สวยนะโอเคครับ อ่ะดูต่อนะครับ ผมหย่อนติดกอหญ้า ไปเยอะมากแล้ว รอสักครู่นะครับมันอยู่ในป่าเราก็ต้องหาในป่า นี่รอดู รอสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยครับ ขึ้นมา ติดอยู่ครับป้าติดอยู่ นั่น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  อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับอ๋อเห็นไหมครับ สวยๆ โอ้ย อยู่อะไรในป่า นี่นะครับ อ่ะดูต่อครับ รอสักแป๊บนะครับ ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไม่หลุดแล้วคราวนี้ ไม่หลุดแล้ว สวยๆนะ ดูตีเรือป๊อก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  ตัวสวยๆเลยทุกคน เห็นไหมครับ ปลากดเหลืองแม่น้ำปิง ดูแต่ละตัว สุดยอดทั้งนั้นนี่สวยๆครับ